แม่คำเครือจะว่ายังไง สมบัติสมศาสตร์ จะเป็นผู้ให้คำตอบครับ ในนามของนางสาว กรรมการบอกเรือนิ่งครับ ขอให้เรือนิ่ง เรือนิ่งแล้ว จับตาดู ว่ายังไง ใครจะเป็นหมู่ ใครจะเป็นจ่า ในเที่ยวนี้ครับ น้ำแดงนิ่งแล้ว นายหัวบอกนิ่ง นายท้ายบอกนิ่ง กรรมการบอกนิ่ง ว่ายังไง เรือ เรือ นิ่งแล้ว เอาเลยเอาละวะ ยัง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  จับตาดูจ้า ลงแดงสมบัติ ลงน้ำเงินหางเครือ เชียร์ให้ถูกว่ายังไง หางเครือมาในชุดสีน้ำเงิน สมภาอยู่ในชุดสีแดง ลงน้ำแดง ทั้งสองลำ นิ่งแล้ว จับตาดูครับ ว่ายังไง เรือยังไม่นิ่ง โอ้ยังยังยัง เรือยังไม่ออกจากเราตาคนดู เที่ยวนี้ จับตาดูนะครับพี่น้อง หัวใจจะวาย มาแล้ว
เอาละเว้ยพี่น้องเที่ยวที่เท่าไรไม่รู้รู้แต่ว่าเที่ยวนี้สุภาสมสะอาดจากเมืองบั้งไฟโกยะโสธรล่องน้ำแดงพบกับเจ้าภาพในนามแม่คำเครือจากมหาสารคามพยัคฆ์ลายตักศิลาใครจะอยู่ใครจะไปเอาละเว้ยเอาละเว้ย
สาวสมภาสมสะอาดขอให้กันที่นี่กันสุดๆปูไหมปูหมาลงไหนไหนเกียร์ไหนเกียร์ไหนสีมาเลยจ้า
วัวแล้วผ่านมาสามร้อยเมตรยังมองไม่ออกยังมองไม่ถูกไม่รู้ว่าใครเป็นใครหูดีหูดีตาคนตาสับตาคนตาตาคนตาปิ้นตาคนตากิ้งในร่องน้ำนี่ในน้ำของเจ้าเจ้าแม่ขับเครื่องพยัคฆ์ไร้ตาจังหวัดมหาสารคามจะต้องเทียบแรงแซงหนีได้หรือไม่ได้
ไม่สนสมบัติตอนนี้สมบัติในนามของเมืองบ้างไฟก็ก็เริ่มตีแรงแรงจริงไปหมดไปเดียวไปเดียวไปสีน้ำแตกกระจุยกระจายยังอยู่ไม่เอายังบอกไม่ดูสมบัติไปแล้วจ้า
เอาละเว้ยแม่ครับเรือได้เรือนิดเรือน้อยๆสับปกปี้ขยี้หนีสองภาคสมดามายังบอกไม่ออกยังบอกไม่ถูกใครจะอยู่เป็นจ่าเป็นหรือว่านายอำเภอเอาเที่ยวนี้ลงเว้ย
ขับเรือ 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 ขับ เรือเข้าเส้นชัย
ครับ ยี่หัวใจชาวท่าตูมอีกรอบครับ
หัวใจจะวายหัวใจจะวาย
ใจแดงผ่าเก้าแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องเที่ยวนี้ระหว่างเรือนางสาว